จะทำยังไงถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่ง บ้านของเราจะมีโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลมาตั้งใจกลางหมู่บ้าน วันนี้ดาวดินทัวร์พาลงพื้นที่อำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ไปศึกษาเรียนรู้ประเด็นปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน จากโครงการโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้เลยครับ
สวัสดี people ทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมตองโรงต้มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลปู่ตาบ้านหนองว่านะครับอำเภอนาโพนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราพามาศึกษาเรียนรู้นะครับ ประเด็นปัญหาการละเมิดสิทธิชุมชนหลายอย่างเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เป็นปัญหาการละเมิดสิทธิชุมชนในการกำหนดทิศทางการพัฒนานะครับ เช่นที่นี่นะครับ อยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้นะครับ บอกว่าที่นี่จะมีโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ โดยที่ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ได้กำหนดไม่มีสิทธิ์ได้เลือกนะครับ อันที่สองนะครับก็คือการละเมิดสิทธิชุมชนในเรื่องการจัดการทรัพยากรนะครับ ก็คือดินน้ำป่าแถวนี้นะครับชาวบ้านไม่มีสิทธิ์จัดการนะครับโรงงานน้ำตาลหรือโรงงานจะมาใช้ก็ขออนุญาตหน่วยงานรัฐเลย ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจเลย ไม่มีส่วนร่วมในการออกแบบในการตัดสินใจในการกำหนดเลยว่าเขาจะใช้ทรัพยากรตรงนี้ยังไงนะครับอันดับต่อมาอันดับที่3นะครับคือการละเมิดสิทธิชุมชนในการตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอะไรมาบ้านตัวเอง หรือไม่เอาอะไรมาบ้านตัวเองนะครับเช่นโครงการนี้แหละครับโรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชีวมวลถ้าดูดีแล้วนะครับปรากฏว่าชาวบ้านหรือชุมชน หรือแม้กระทั่งจังหวัดบุรีรัมย์เองนะครับไม่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตจะเอาหรือไม่เอาโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนี้นะครับนี่ก็เป็นปัญหาของทุกคนนะครับไม่ใช่ปัญหาเฉพาะคนนาโพนะครับเพราะว่าสักวันใดวันหนึ่งในอนาคตนะครับถ้ามีโครงการหรือมีอะไรในลักษณะแบบนี้ไปลงที่บ้านท่านท่านก็เจออย่างนี้แหละครับท่านไม่มีสิทธิ์ในการกำหนดว่าบ้านตัวเองจะไปยังไง อันที่2ท่านไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจด้วย สมมุติจะมีโครงการอะไรเข้ามาในบ้านตัวเองนะครับอันนี้เราก็พามาเรียนรู้กันที่นี่นะครับเป็นกรณีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงงานตั้งที่ไหน ชาวบ้านคิดยังไง แล้วชาวบ้านเขาจะต่อสู้ยังไงไปดูกันครับ ไปครับจริงที่ตั้งโรงงานก็อยู่ฮะไม่ห่างจากไอ้หนองนี้มากเท่าไหร่ครับอยู่ห่างประมาณ800 เมตรนี่เองครับข้างหน้าเรานี่เองครับสำหรับด้านหลังที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือนี่แหละครับเป็นบริเวณที่โรงงานได้คว้านซื้อที่ดินนะครับ ลงไปตรงนู้นนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับก็บริเวณตรงนี้แหละครับถ้าใบอนุญาตโรงงานน้ำตาลและโรงงานไฟฟ้าชีวมวลผ่านนะครับโรงงานก็จะมาเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูรอบๆแล้วก็จะเห็นว่าก็เต็มไปด้วยทุ่งนานะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ครับตรงใกล้ๆตรงนู้นนะครับที่มันเป็นแนวต้นไม้ตรงนู้นครับแนวต้นไม้ตรงนู้นอ่ะจะเห็นว่ามันเป็นห้วยนะครับลำห้วยที่มันลงมาจากหนองคูขาดนะครับก็เป็นห้วยคูขาดลงไปเข้าไปในนาโพนะครับที่จะเป็นทั้งแหล่งอุปโภคบริโภคน้ำประปาของเมืองชาวเมืองนาโพแล้วก็เป็นแหล่งน้ำเกษตรนะครับให้พี่น้องแถวนี้นะครับได้ใช้กันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หนองคูขาดนะครับก็นี้ก็เป็นลำห้วยย่อยนะครับที่ไหลมาจากหนองใหญ่หนองใหญ่ตรงนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นลำห้วยที่จะไหลลงไป เข้าสู่ตัวอำเภอนาโพนะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่งที่จะเป็นบ่อที่อำเภอนาโพใช้สูบไปผลิตประปานะครับซึ่งแหล่งน้ำนี้ก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญของคนนาโพเหมือนกันนะครับก็เมื่อกี้ขี่ผ่านมาก็เจอพ่อเขากำลังใส่เบ็ดนะครับก็มีทั้ง ใช้เป็นแหล่งอาหารใช้เป็นแหล่งน้ำในการทำการเกษตรทั้งเป็นใช้เป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคนะครับการประปาใช้เป็นแหล่งน้ำในการรักษาโรคอีกนะครับก็คือโรงงานไม่ใช่โรงพยาบาลนาโพนะครับมีโครงการที่จะจัดตั้งศูนย์ฟอกไตที่อำเภอนาโพนะครับเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตชายแดนหลายอำเภอนะครับอำเภอนาโพอำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอสารคามอย่างวะอำเภอนาเชือกนะครับแล้วก็อำเภอหนองสองห้องนะครับ4อำเภอนะครับที่อยู่ในละแวกนี้ก็จะได้สะดวกสบายขึ้นนะครับไม่ต้องขี่รถเข้าไปรักษาไตหรือทำการฟอกไตที่ในเมืองนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์สุขภาพแห่งใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งเลยนะครับก็จะมีโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับเข้ามาใช้น้ำด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นความกังวลของทั้งชาวบ้านทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับนี่โรงงานจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เรามาเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนั้นคือที่เราอยู่เมื่อกี้คือตรงนู้นนะครับแต่ตอนนี้เราแวบเข้ามานี้เพื่อมาดูลำห้วยนะครับแล้วก็โรงงานอยู่ตรงนั้นแหละคิดว่าโรงงานก็น่าจะมีการขอใช้น้ำจากห้วยนี่แหละนะครับแล้วก็ไม่รู้จะปล่อยออกหรือเปล่าไม่รู้ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลใจของชาวบ้านนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับชาวบ้านเขาก็ไม่มั่นใจอีกว่าจะมีมาตรการดูแลป้องกันได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เห็นตัวอย่างหลายๆที่นะครับใกล้ๆก็มีโรงงานน้ำตาลที่ไอหินเหล็กไฟนี้นะครับก็เห็นสภาพแล้วชาวบ้านเขาก็ไปดูกันเขาก็เห็นเขาก็ไม่อยากให้บ้านตัวเองเป็นอย่างนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเหตุผลของชาวบ้านนะครับแต่ว่าปัญหาคือแม่งไม่ให้ชาวบ้านมีสิทธิ์ตัดสินใจไม่ให้ชาวบ้านมีสิทธิ์บอกว่าเอาหรือไม่เอานะครับก็เป็นปัญหาของประเทศนี้ทั้งทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจังหวัดไหนก็มีปัญหานี้อย่างนี้นะครับไม่ว่าบ้านใครนะครับถ้ามีโครงการนี้เข้าไปก็จะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับอย่าลืมว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจนะครับถ้าโรงงานพวกนี้จะมานะครับเพราะว่าอำนาจตัดสินใจแม่งอยู่กระทรวงอยู่กรมอยู่อะไรหมดเลยนะครับจังหวัดก็เป็นแค่จังหวัดในสายตาผมเป็นแค่ไปรษณีย์ของหน่วยงานตรงกลางนะครับที่จะคอยเอานโยบายตรงกลางมาแล้วก็มาผลักดันลงในจังหวัดให้มันได้ตามแผนตรงกลางอะไรครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดว่าชาวบ้านจังหวัดผมอยากได้แบบนี้ครับพี่ๆเอาแบบนี้ได้ไหมครับไม่มีสิทธิ์บอกครับสมมติเขากำหนดมาแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอีกว่าเอาหรือไม่เอานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องห่วยแตกในประเทศไทยนะครับหลายทศวรรษหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเมืองน้อยนะครับตำบลศรีสว่างอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านเมืองน้อยก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้โรงงานมากๆนะครับอยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตรนะครับก็เป็นหมู่บ้านที่รวมตัวกันขึ้นมาต่อสู้ครับในนามกลุ่มรักบ้านเกิดอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็รวมหลายหมู่บ้านครับในรัศมี 5 กิโลที่โรงงานตั้งมีทั้งหมดประมาณ 5 ตำบลหลายสิบหมู่บ้านนะครับที่จะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับวันนี้เรามาที่บ้านเมืองน้อยเพื่อที่จะได้คุยกับชาวบ้านนะครับว่าทำไมถึงไม่อยากได้โรงงานแล้วจะทำไงกันต่อนะครับก็เดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านกันนะครับสำหรับการรวมกลุ่มของกลุ่มคนรักบ้านเกิดนะครับก็รวมตัวกันมาได้ หลายเดือนแล้วนะครับ เราก็มาช่วยให้ข้อมูลให้ความรู้ให้ประเด็นทางกฎหมาย รวมถึงสิทธิของชาวบ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในกรณีนี้นะครับ ถึงแม้ว่ากระบวนการออกใบอนุญาตจะไม่ได้ให้ชาวบ้านมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอาโครงการนะครับ แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญหรือตามกฎหมายก็ยังมีสิทธิด้านอื่นๆนะครับ ที่ชาวบ้านสามารถใช้ได้ในการต่อสู้กับโรงงานแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการรวมกลุ่มนะครับ สิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร สิทธิในการชุมนุม สิทธิในการร้องเรียนการละเมิดสิทธิ์ไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วครับ ปัญหาจริง ๆ ของเรื่องนี้ก็คือชาวบ้านไม่มีอำนาจตัดสินใจ ว่าจะเอาหรือไม่เอาโครงการนะครับ รวมถึงไม่มีอำนาจในการกำหนดด้วยว่าบ้านตัวเองจะพัฒนาแบบไหน จะพัฒนารูปแบบใดนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ คนบ้านไหนครับ
บ้าน
บ้านนี้ปะ
บ้านหนองแต้ค่ะบ้านหนองแต้
น้องแต้น้องแต้อยู่ทางไหน
หนองแต้อยู่ทางตะวันออก
ห่างจากโรงงานประมาณจากโลครับ
4 กิโลกว่าเด้
4 กิโลกว่าหนองแต้เนาะอันนี้บ้านนี้ยังครับ
แม่น
ของอยู่บ้านหินตั้ง
บ้านหินตั้ง
อืม
บ้านหินตั้งไหมตรงนี้ปะเออบ้าน
แมนใกล้ๆเลย
อืม
ใกล้ประมาณจากโล
ขณะคันตอนมองที่เพิ่งกว้านซื้อแวกเข้าไปจั่งที่ถึงรู้
มาถึงโลมาถ้าว่าได้นับตามถนนมาครับถ้าแบบโรงงานอยู่นี่บ้าน
อืม จ้า เพราะว่าเขาไม่ได้นับทางโค้งไงเมื่อวานน่ะเขาให้นับทางตรงไป
เขานับทางตรง
นะครับวันนี้ถามเป็นอย่างคือบ่เอาโรงงานนี่
โอ้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
สิ่งที่ย่านที่สุดเอาสิ่งที่ย่านสุดขอข้อเดียว
บ่ซื่อๆสิ่งที่ย้านที่สุดคือน้ำใต้ดินเพราะว่าตั้งแต่ตอนนี้ภาวะบ้านเราน่ะมันก็แห้งแล้งอยู่แล้วตั้งแต่การทำนามันก็เกิดภาวะแห้งแล้งบัดนี้แฮ่งสิถูกกันน้ำใต้ดินแฮ่งจะถูกดูดโรงงานดูดขึ้นไปเบิด
อืมอืม
ข้าวเราแฮ่งเราสิได้กินข้าวกินน้ำไสบัดทีนี้แม่นบ่
อืม
อืม
อ๋อเพราะว่าโรงงานเขาบอกว่าเขาดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใส่ในโรงงานเห็นปะ
เออ
แม่น
อืมแม่นจ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นรอน้ำฝนแม่นบ่ที่แรกอะ
จ้ะ
อ่า
น้ำฝนไสจะมามีอยู่หั้นเออ
ฝนบ่มีดอกเพราะว่าฝนมันน้อย
อ่า แม่นเนาะ
อืม
เรื่องน้ำเนาะเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์เนาะ
จ้ะ เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยล่ะเป็น
อืม
ขันมันบ่มีขันมันเน่ามันเสีย
จ้ะ
ขันมันเอียงไปเนี่ยโอ้ชิบหายนะครับ
อืม
ทางนี้เด้บ้านน้องแต้เนาะ
บ้านหนองแต้
น้องแต้สิ่งที่ยากที่สุดคืออหย่าง
ปัญหาการจราจร
จราจร
แม่น เพราะว่าทางก็แคบอยู่แล้ว
อืม
เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนห่าเกิดตอนเขาเปิดหีบอ้อยแม่นบ่รถ
อืม
ก็สิเข้าทางนี้ทางหนึ่งแม่นบ่
แม่น ใช่
โรงเรียนก็มี
ใช่
ทางฝั่งพู้นก็มีโรงเรียนฝั่งบ้านนี้ก็อีก
มันต้องไปหมดอยู่แล้วเพราะว่า
อืมแม่นเพราะว่าอั่น
เออ รถแต่ละมื้อมันต้องเรียนหลายแล้วนี่พวกรถอะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าทางเส้นนี้ไปถึงหม้องนี้
อืม
อ่า
อืม
ทางเส้นนี้ต้องอ้อมมาถึงหม้องนี้มัน
อ่า
แม่น
ก็ต้อง
หาทางเขาหาทาง
แยกกันวิ่งอยู่แล้ว
แม่น
ลัดทางอย่างที่มันใกล้ที่
ใช่
แม่น
เออ
มันง่ายที่มันรถบ่ติดของเขาอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืม
จังใดก็คือทุกทาง
ผู้ใดว่าเขาสิไปรอให้ติดจั่งซั้นเนาะ
อ่า
แม่น
อืม
มันก็ต้องเป็นการจราจรติดขัดลูกหลานเราก็สิไปโรงเรียนแหละตอนนี้ก็รถพ่วงรถอิหยังอีก
แม่นปัญหาการจราจรบัดนี้ ถนนก็สิแตก
เออ
อืมปัญหาอื่นที่เขาคิดว่ามันสิเกิดขึ้น
อากาศนี่แหละ
อากาศมันสิเป็นจั่งใด
มลพิษนี่แม่นเพราะว่า
มลพิษอากาศเป็นพิษแน่นอน
ช่วงอั่น ช่วงสิเกี่ยวข้าวมันสิมาทางนี้แม่นบ่ลมอะ
ไอ้ทางลมมันบ่คือเป็นจั่งซี้ทุกปี
แม่น แม่น
อ๋อ
บัดนี้หลังจากที่ เปิดหีบอ้อยลมสิไปทางพี้เดะบัดนี้
อืม
อ๋อฤดูกาลมันอืม
แม่นแม่นฤดูกาลมันสิลมไปทางพู้นล่ะไปทางพู้นฝุ่นละอองนี่แหล้ว
ของเกี่ยวเขาแม่นแล้วก็เปิดหีบอ้อย
แม่น
บ้านเราอะถูกเต็มๆอะบ่ว่
อืมถูกเต็มๆ
เออเพราะว่าโรงงานอยู่ทางนี้เนาะมันก็มาผ่านไปทางพุ่นเนาะ
าจะล้มไปทางใดอะเออ บ่ว่าจะล้มไปทางใดมันถูกเต็มๆโดยตรงเลย
ทางโรงงานก็สิบอกว่านี่ก็จะได้ปลูกอ้อยก็จะได้มีเงินลองประสบการณ์การปลูกอ้อยเป็นจั่งใด
อืมอืม แม่น ตั้งแต่ บัดนี้ปลูกอ้อยแม่นบ่สมมุติว่าผู้บ่มีเงินก็เป็นหนี้ล่ะเพราะว่าละแก
อ่า
อืม
ปลูกแกทดลองปลูกพ่อใหญ่ศิลป์เลาปลูก20ไร่ บัดนี้บ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายได้ง่ายง่ายเดะอ้อยน่ะตัดจ้างคนตัดแล้วแม่นบ่
อืม
เจ้าของตัดผู้ใดว่ามันสิขึ้นรถทันก็แห้งเบิดซะตั่ว
อื
อืม
คันบ่ใช้จ้าง
ม
อ๋อต้องไปจ้างคนมา
เงินน่ะแม่นบ่
อืม
บัดนี้เอาบัดนี้แต่ว่าซุมื้อนี้มันมีรถคีบขึ้นเนาะ
อา
เออเขาซื้อเลาซื้อรถคีบขึ้น
อืม
บัดนี้เลาตัดแล้วแม่นบ่ตัดแล้วคันเราคนตัดก็สั่วสิเอาขึ้นได้ก็แห้งน้ำหนักก็ลดแม่นบ่
อืม อืม
บัดนี้เอาขึ้นรถแล้วบ่แม่นว่าเจ้าสิได้ไปเทจอกคือเขาเดะ
อืม ไปรอคิวอีกบ่
บัดแม่นคันว่าหม้องนี้ราคาดีก็ไปแม่นบ่โนนซาวเอ้น่ะ
อ่า
บัดนี้ไปพวกไปเลาก็ให้คนงานขับไป
ต้องจ้างอีก
ไปจ้างคนงานขับไปแม่นบ่ไปนี่เขาก็ไปลางเที่ยไปนอนคืนก็บ่ได้ลงบัดนี้ผู้ไปน่ะต้องกินต้องกินต้องซื้อกินซื้ออยากแหม
อืม
อืม
ผู้ลางคนน่ะเล่นไฮโลกันพู้นเดะ
อ่ามันมีหมดอยู่นั่น
มันก็ต้องมีมา
แม
แม่นบ่
เบิดนั่นแห่ละเออ
นมีซุอันซุแนวเดะมีการพนันเกิดขึ้นมียามีหยังพู้นเดะ
มียา
ยาการพนันผู้หญิง
แม่นแม่น
อืม
มีเบิด
ขยะก็ตามมาบัดเนี่ยอา
อืม โอ๊ย
ปัญหาอาชญากรรมอีก
บัดนี้ อืม
แม่น
อืม
บัดนี้คนนั่นคนงานไปน่ะบัดนี้เลาก็เอาเงินให้ไปให้ติดตัวไปแม่นบ่ก็เป็นบะส่วนหนึ่งแล้ว
อืม
ค่าใช้จ่ายกินข้าวกินน้ำอ่า
ก็ส่วนหนึ่ง แม่กินข้าวกินน้ำบัดนี้ส่วนหนึ่งให้ว่าเทอ้อยแล้วให้เจ้าเลยไปเอาทรายมันค่อยสิบ่เสียเที่ยวแม่นบ่
อืม
อ่า
บัดนี้เอาเงินให้บักนั้นเล่นไฮโลเบิดแอแสเท่าปานนี้ก็ได้จ่ายอยู่จ่าย
โอ้
ยังบ่ทันได้คืนติ
เลาน่ะบ่เขาได้คืน
ได้ซ้ายได้ไปเอาบ่ล่ะ
บ่เงินเล่นเบิดเดะเล่นไฮโล
ซ้ายก็บ่ได้เงินเบิด การ
เออ
บัดนี้บ่แม่นว่า
พนันเกิดขึ้น
สิไปได้เทจอกแล้วเดะ
อ่า
อืมต้องเข้าแถวคิวอืม
คิวเป็น โอ๊ยเป็น10โล
บัดนี้การจราจรบัดทีเนี้ย
บัดนี้เออตอดไปทีละน้อยตอดไปน้อยซุอย่างซุแนวเกิดปัญหาซุอันบัดนี้มันพื้นที่บ้านเรามันบ่แม่นเหมาะสมสิมาเฮ็ดโรงงานแม่นบ่
โอ้
อืม
เออคันเฮ็ดเออโรงสีข้าวโรงตากข้าวแม่นอยู่
แม่น
อืมเนาะ
แม่นโรงอบข้าวรับซื้อข้าวไปจั่งซั้น
เป็นหยังคือบ่พัฒนาอัน
อืม
อืม
ที่มันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิต
แม่น แม่น
อืม
แม่นแม่นโรงอ้อยพะนะ
นี่นะเนาะ มีอีกบ่ความกังวลเรื่องอื่นๆมีหยังล่ะมีน้ำ
แม่น
มี
จราจร
มลพิษฝุ่น
จราจร
อืมแม่น
น้ำเสีย
อืม
ขยะ
มีการจราจร
อืม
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 มีปัญหาสังคมอีกจังสิว่า
แม่น
ไปเทอ้อยนี่
ยาเสพติดการพนันซุ
อืม อืม
อ่า
อย่างแหล้ว บัดนี้อั่นสิเว้าเรื่องเป็นกรณีศึกษาให้ฟังเนาะ
อ่า
มีลูกเขยบ้านหนึ่งบ้านสงแดงล่ะแฟนเป็นผู้รับเหมาแม่แกไปเฮ็ดนำบัดนี้ก็เลยถามว่าเจ้าอยู่บ้านใดก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แกว่าอยู่อ่างทองพะนะ ก็เลยว่าบ้านหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยังแกก็ว่าแต่พ่อแต่แม่ก็เฮ็ดนาล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วพะนะก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่มีนาโรงงานเขากว้านซื้อเบิดเลยเป็นพันสองพันไร่เขากว้านซื้อบัดนี้ตอนพ่อกับแม่ลูกน้อยน้อยอยู่เนี่ยขายแม่นบ่
อืม
อืม
ขายก็มีเงินล่ะขายนาได้น่ะ
ตอนขายก็ได้เงินล่ะอืมเออ
ได้เงินขายซื้อแพงพร้อม
โอ้
มีเงินบัดนี้ก็คิดว่าความเจริญสิมาหา ขายแล้วเขาเฮ็ดโรงงาน เฮาเฮ็ดโรงงาน โรงงาน บ่แม่น ขายแล้วก็อยู่มาก็ใช้เงินเบิด บัดนี้ซั่วลูกซั่วหลาน ลูกหลานบ่มีเงิน บ่มีนาเด้บัดนี้ บ่มีได้เฮ็ดกินเด้ ได้ไปเช่าบ้านอยู่ แล้วก็เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานโรงงานบ่
เฮ็ดงานโรงงานแม่นบ่ บัดนี้เขาก็ ซุมื้อนี้ก็วิวัฒนาการเขาใช้ บ่ได้ใช้กำลังคนแม่นบ่
เขาใส่เครื่องจักรมาแล้ว
บัดนี้แม่น บัดนี้เอาไปแล้วมาลูกกับพ่อกับแม่เลยละเหไร่ร่อนเขาไปหาเฮ็ดนำหม่องอื่น บัดนี้ก็เลยปัจจุบันนี้น่ะไม่มีนา บ่มีที่ทำกิน
นาบ่มี
แต่ก่อนเคยอบอุ่นอยู่นำพ่อนำแม่ แกเว้าฟังเด้น่ะ แกว่าตะกี้มันเว้าไทยเนาะ แนวไทยเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันว่า เมื่อก่อนอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่อ่างทอง
อ่างทอง โซนสิขึ้นภาคเหนือ
แม่น บัดนี้แกว่าตะกี้อยู่กับพ่อกับแม่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ บัดนี้เดี๋ยวนี้พากันขายเบิด ขายเขาเฮ็ดซื้อโรงงานเบิด เขากว้านซื้อเบิด บัดนี้คิดว่าสิสำบายอยู่กับโรงงาน เป็นการเข้าใจผิดแหม คิดว่ามีโรงงานสิเจริญจั่งซั้นจั่งซี้นะ บัดนี้บ่แม่น บัดนี้เขาก็กว้านซื้อแล้วเจ้าของก็เบิด บวกเงินก็เบิดบัดนี้บัดนี้มาฮอดลูกฮอดหลาน
เงินก็เบิด
บ่มีหยังให้ลูกให้หลานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นบ่
มีเฮ็ดอยู่ให้กิน
ก็เลยหีเร่ร่อนไปแล้ว บ้านก็เช่าไปซั่น
เป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเอง
บ้านก็เช่าไปซั่นแล้ว เงินมันก็เบิดเป็นเด้บัดเนี่ย ใช้ได้พอ
คือที่นั่นก็คือที่บ้านเกิดของ
แม่น บ้านเกิดของพ่อกับแม่
แล้วก็ขาย
บัดนี้ก็ขาย
บัดที่นี่ก็คือ
คิดว่าโรงงานมาแล้วสิเจริญ มันบ่แม่น บ่แม่น
ปัจจุบันนี่ก็คือที่อยู่นั่นก็
ไม่มีเลย ไม่มี ต้องอพยพเร่ร่อนไปหาเขา
มาอยู่บ้านเฮานี่
ในเมือง มันแกได้เมียทางนี้ บอกว่าพ่อกับแม่ก็ได้เช่าบ้านอยู่จั่งซี้นะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่แถวนั้นอยู่
แม่นอยู่ เอานั่นน่ะ
แต่ว่าคือวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเลย
แม่น เปลี่ยนไปเลย
จากความเข้าใจ
บ้านเฮาก็สิเข้าใจผิดว่า มีโรงงานแล้วสิเจริญ ไม่ใช่ คุณขายที่แล้วก็คือเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าผู้ใดว่ามันสิได้ใช้ได้โดนเงินจั่งซั้นน่ะ
นั่นนี่แหละครับ ประสบการณ์จากพี่น้องอ่างทองบอกให้ฟัง ประสบการณ์จากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ประสบการณ์จากการนั่นนี่ศึกษาเรียนรู้ เขาค้นคว้าครับ บ่แม่นพี่น้องบ่ได้ค้นคว้านะครับ ถึงแม้สิอยู่ในชุมชนในท้องถิ่นก็ตามนะครับ จำนวนทุกมื้อนี้อินเทอร์เน็ตไปไกลแล้วเนาะ ที่ใดก็มีเน็ตนะครับ เขาก็เปิดเบิ่งค้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็พอเขามีข้อมูล เขาก็มีชุดวิเคราะห์ เขาก็ตัดสินใจเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่าคนในพื้นที่คิดวิเคราะห์บ่เป็น อย่าคิดว่าคนในพื้นที่ขัดขวางการพัฒนา ขัดขวางความเจริญนะครับ ความเจริญเขาอยากได้นะครับ
สำหรับคลิปหน้านะครับ จะพาไปติดตามการใช้สิทธิ์ของชาวบ้านกลุ่มคนรักบ้านเกิดนะครับ ในการออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศกันนะครับ ช่วงวันที่ 19 ถึง 22 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับ ชาวบ้านก็ออกไปชุมนุมคัดค้านต่อต้านนะครับ เป็นยังไงก็ไปติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ